สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้เป็นวันที่ 24 ธันวาคมนะคะคริสต์มาสอีฟนั่นเองนะคะ เมื่อกี้เราก็ได้ทำการตรวจลอตเตอรี่ไปนะคะ แต่ว่าไม่ถูกค่ะ เป็นลอตเตอรี่ถูกกฎหมายนะคะ ช่วยลูกสาวของเพื่อนซื้อนะคะ พอดีเขามีกิจกรรมกีฬาที่โรงเรียนเนาะ แล้วก็ขายลอตเตอรี่นะคะ เป็นการส่งเสริมกิจกรรมของเด็กนั่นเองนะคะ ไม่ถูกไม่เป็นไรค่ะ ก็ถือเป็นการช่วยเด็กไปนะคะ แต่ว่าเราจะมาเปิดนี่ค่ะ พัสดุไปรษณีย์นะคะที่สั่งไปเป็นของขวัญคริสต์มาสจากบริษัทนั่นเองนะคะ ถ้าเพื่อนๆได้ดูคลิปนั้น ก็จะรู้นะคะว่าในนี้มันคืออะไรนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูด้วยกันค่ะ สำหรับเพื่อนๆที่ไม่ได้ดูคลิปนั้นอุบไว้ก่อนนะคะ เดี๋ยวเราจะมาเปิดดู ไปพร้อมๆกัน มาได้ตรงวันพอดีนะคะ ของขวัญคริสต์มาสจากบริษัทนะคะ นั่นนี่ค่ะมันก็คือ อะไรเอ่ย โอ้ยอุบไปก่อนอุบไปก่อน เดี๋ยวเปิดค่ะเปิด นี่ค่ะ แล้วก็นี่ค่ะมันก็คือกระเป๋านั่นเองนะคะ กระเป๋าใส่เสื้อผ้าขนาด พกพาไปไหนมาไหนได้สะดวกนะคะอย่างเช่น เดินทางไปนอนค้างสักคืนสองคืนไปเล่นกีฬาไปเข้ายิม ไปนั่นไปนี่ที่ไม่ใส่ของเยอะนะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวเราจะดูข้างในด้วยนะ ข้างในก็แบบนี้นะคะ อันนี้สายกระเป๋านะคะสายยาวนะสำหรับ เอามาสะพายนะคะถ้าต้องการสะพายไขว้ตัวนะ อันนี้คิดว่าเป็นแผ่นกันชื้นเนาะ สวยค่ะสวยแล้วก็ ด้านในแล้วก็ด้านนี้มันมี นี่นะคะ มีกระเป๋าเล็กๆอยู่ตรงขอบนี้นะคะมีซิปปิดเปิดได้ นี่ค่ะ ชอบค่ะชอบ เป็นของขวัญคริสต์มาสจากบริษัทนั่นเองนะคะ เป็นการ์ดของขวัญแล้วก็ให้พนักงานเนี่ยล็อกอินเข้าไป ในอินเทอร์เน็ตนะคะไปสั่งเองนะคะ วันนี้หมวงก็ อยากจะบอกว่าสุขสันต์วันคริสต์มาสนะคะ เพื่อนๆทั่วโลกนะคะไม่ว่าอยู่ประเทศไหนมุมไหนของโลกสุขสันต์วันคริสต์มาส มีความสุขทั่วหน้านะคะแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ